สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องสาวดอย สตอรี่อีกหนึ่งคลิปนะคะ เดี๋ยววันนี้มารีวิวกระถางอีกรอบนึง นี่ นี่เป็นไง <laughs> กระถางของสาวดอย เอาเอามาให้ดูหนึ่งใบ เดี๋ยว เดี๋ยวรอจังหวะ เดี๋ยววันนี้เราจะย้าย จะย้าย เดี๋ยวจะแยกนะ จะแยกไอ้ ว่าน อันเนี้ยที่มันที่มันแออัดอยู่ในกระถาง เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะเอามาใส่เนาะ แต่ว่าตอนนี้คือวันนี้วันอะไรนะวันเสาร์เนาะ เดี๋ยวก็คงนั่นแหละ จริงๆสาวดอยไม่ได้ยึดติดเพียงแต่ว่าดูว่าสีที่ทาเหมือนกับว่ามันมันจะยังไม่อันนี้ เนี่ยเห็นไหมได้แล้วกระถาง คือมันไม่สวยอะ่ะมันมันไม่สวยหรอกแต่มันก็ปลูกได้เห็นไหม ก็ต้องขอบคุณป้านิดไอเดียอีกเหมือนเดิมนี่ไปดูไอเดียมาจากป้านิดนะ แต่ของป้านิดเขาสวยป้านิดเขามือโปรเนาะของสาวดอยแบบ สมัครเล่นแล้วปูนก็โอ้โหทีแรกใช้ปูนไม่ได้ใช้ปูนสำเร็จเหมือนป้านิดด้วยนะใช้ปูน ปูนอะไรอะใช้ปูนทั่วไปแล้วทีนี้สาวดอยไม่รู้ไงสาวดอยดูป้านิดทีแรกอะไอตรงที่ว่า ไปดูแล้วเกรงใจอะเนาะทีแรกเราก็ไม่กล้าไม่กล้าถามแต่ก็ดูเหมือนกับว่า ลักจำ <laughs> ไปดูเขาทำแล้วก็ลักจำแล้วทีนี้ไม่ไม่ได้ถามว่าเขาใช้ปูนอะไรแต่พอใช้ทำเสร็จแล้วเอ๊ะทำไมมันรู้สึก ตังหงิกตังหงิกยังไงไม่รู้ก็เลยไปถามทีหลัง ป้านิดเขาบอกป้านิดใช้ปูนสำเร็จโอ้ยก็เลยมาถามน้องเขยอ้าวมีด้วยหรือปูนสำเร็จอ๋อมีพี่บอกโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคราวหน้าเดี๋ยวจะไปซื้อแต่ว่าตอนนี้ไอ้ปูนชุดนี้ที่ซื้อมาสาวดอยซื้อมาห้าโลอ่ะยี่สิบบาท <laughs> แต่ทีแรกกะจะไปถาซื้อกระถางมากระถางที่เขาขายอ่ะโอ้โห ใบละสิบห้าบาทนะพี่น้องเอ้ยเราก็อยากจะประหยัดสักหน่อยเนาะเนี่ยแค่นี้ก็โอเคใช้ได้แล้วเนาะ แล้วก็มีอีกนะ แล้วก็จะได้ใบแบบขนาดเล็กเพราะว่าสาวดอยแบบ สาวดอยพับ ยัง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 อะไรอ่ะจัดทรงผ้าไม่เป็นอ่ะสาวดอยก็เออไม่เป็นไรมันจะบิดบิดบี้เวอร์จะอะไรขอให้มันเป็นกระถางข้างล่างมีรู <laughs> เอาเอาแค่นี้ก่อนเนาะ แต่เดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยค่อยมันสวยแต่มันทนนะแต่อันนี้สาวดอยไม่ได้ใช้ผ้าขนหนูเหมือนป้านิดนะสาวดอยใช้ผ้าอะไรทั่วไป นะ แล้วจะให้ดูนี่ช็อตนี้บอนสีเห็นไหมบอนสีตรงที่มันอยู่หน้าห้องสาวดอยโอ้ยนี่กระถางเอามาลองน้ำกระถางแตกก็แหละแต่ว่าเดี๋ยวจะเอามาใช้ไว้ปลูกนั่นนี่ เนี่ยเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม ตอนเนี้ยมันมันยุบแล้วเพราะว่ามันแก่จัดเต็มที่เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวเราก็จะขูดเอาหัวมันละ ก็สาวดอยก็จะขูดเอาหัวอันนี้แหละ แต่ถามว่าจะขูดเอาหัว มาแยกปลูกไหมไม่อะ สาวดอยจะขูดเอาหัวมันส่งให้เพื่อนที่เขาอยากได้เพื่อน ที่เขาอยากได้อะนะก็จะขูดเอาหัวแต่ว่าตอนนี้มันคงหัวมันจะยังลงไม่ดีหรอก ตราบใดที่ฝนมันยังตกอยู่เห็นไหมเนี่ยพอฝนมันซัดมันแรงๆมันก็ยัง มันก็ยัง แตกอยู่เนี่ยมันก็จะ เว้ยอันนี้เหมือนใครเอามีดมาแซะมันนะเนาะ เนี่ยเหมือนใครเอาเสียมเอา อ๋อไม่ใช่สิ อ๋อนี่มันเป็นรูจิ้งหรีดนี่นะใช่ป่ะนะเออ เอ้ยนั่น เป็นรูจิ้งหรีดจริงๆด้วยใช่เปล่าอ๋อ อันนี้อะไรอ่ะหัวอะไรอ่ะ โอ้ แต่มันลงหัวแล้วแหละมันมันเริ่มจะลงหัวแล้วสาวดอยว่านะเดี๋ยวเดี๋ยวสาวดอยจะจะขูดส่งให้เพื่อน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 ๆที่อยากได้นะนี่อันนี้อันใหม่แต่สาวดอยจะไม่ สาวดอยคงจะ อาจจะเอาเอามาลงกระถางมั่งอยู่แต่ว่าเดี๋ยวรอกระถางเยอะๆก่อนแต่ว่าตอนนี้กระถางที่มีอยู่สาวดอยจะยังไม่ไม่เอามาลงนะสาวดอยจะยังไม่เอาไม่เอาอันนี้มาลงเพราะว่าให้มันอยู่ในดินนี่แหละเพราะว่าแถวบ้านเราดินเยอะ แล้วก็อันนี้มันจะเริ่มไม่สวยแล้วจะเริ่มยุบละแต่ว่าที่อยู่หลังบ้านแม่จะสวยเพราะว่าดินมันดีกว่าตรงนี้ไงอันนี้ดินมันไม่ค่อยดีแล้วมันก็ขึ้นของมันเองด้วย นี่ตะไคร้ตะไคร้นี่ก็ว่าจะแยกก็ยังไม่ได้แยกสักที แต่ที่แน่ๆตอนเนี้ยสาวดอยอยากจะลอง แยกอันนี้แหละเพื่อนๆคิดว่ามันจะมันจะไหวไหมเนี่ย เนาะเดี๋ยวสาวดอยจะลองขูดดูก่อนว่าหัวมันลงขนาดไหนแล้ว เนี่ย ถ้าหัวถ้าหัวมันลงเยอะแล้วนะเดี๋ยวเราเราจะขูดขูดยังไงนี่นี่นี่ โอ้หัวหัวเยอะแล้วจริงด้วยเนี่ย สาวดอยจะขูดเนี่ยสาวดอยจะตัดเลยตัดขั้วครึ่งเลยตัดตรงนี้เลยนะ มันเห็นไหมมือมันจะสั่นหน่อย เนี่ยเห็นไหม เนาะหัวหัวมันมาถึงนี่เลยนะ เดี๋ยวทีนี้เราก็จะจะตัดเอาเลยนี่ ตัดให้มันเหลือติดรากนี่แหละเดี๋ยวเราก็เอาต้นมันมันก็แยกปลูกแล้วก็เอาหัวมันนี้แยกปลูกอีกทีหนึ่ง มันก็จะเป็นการขยายเนาะ เพราะว่าแถวบ้านสาวดอยจะเป็นอย่างนี้แหละเวลาเหมือนเขาขูดเอาบอนหรือว่าอะไรน่ะเขาจะตัดแยกหัวมันออกแล้วก็ เอาอันนี้เอาอันนี้ ก็จะให้มันติดหัวอยู่เหมือนข่าตะไคร้ทุกอย่างไอ้เหมือนข่าน่ะเหมือนข่าขมิ้นอะไรก็ช่างแต่ขมิ้นในส่วนมากจะนิยมปลูกหัว แต่ว่าถ้าเป็นต้นบอนแบบเนี้ยที่บอนกินหัวอันนี้เขาไม่ได้กินเนาะนี่มันเป็นว่านเนาะเป็นบอนว่านสวยงามอะไรแบบเนี้ยแต่ที่ที่เคยเห็นแม่ ทำอ่ะ ก็จะเฉือนเอาเนี่ยเฉือน โคนนี่นี่เลยนะตัดนี่ตัดตรงโคนให้มันติดหัวอยู่นิดหน่อยตรงลำต้นแล้วก็มาปลูกใหม่มันก็ขึ้นเหมือนเดิมแล้วไอ้ตรงส่วนตรงหัวแล้วก็ไปแยกปลูกอีกมันก็ขึ้นอีกมันเป็นเหมือนเป็นการขยาย อันนี้ก็เป็นการขยายแบบบ้านๆสาวดอยนะไม่ได้อะไรมาก แล้วนี่ แล้วนี่ก็เจ้ากวักมรกตเนี่ยโอ้ยโอ้ยคุณพี่หอย เจ้าก็อย่ามาแย่งของค่อยหลายเถอะนี่กวักมรกตมันอยู่ใต้อันนี้หรือเปล่าแล้วดูไม่ค่อยสวยงามหรือว่ามันเย็นเกินไป เดี๋ยวสาวดอยจะลองมาแยกก่อนนะ แล้วก็จะถอนเอาเนี่ยรวยไม่เลิกเนี่ยที่อยู่ใต้โป๊ยเซียนเนี่ยออกให้หมดแยกออกให้หมด เพราะว่าตอนตอนที่เอามาเนี่ยมันไม่มีกระถางค่ะ กระถางไม่มีก็เลยต้องเอาใส่ตรงไหนได้ก็ใส่ใส่ไว้ก่อนโอ้ยใบตะไคร้ นี่เห็นไหมบอนหน้าม้ากำลังจะออกดอกแล้วพี่น้องสวยนะ ตอนที่สาวดอยมาปลูกสาวดอยจำได้ว่ามีใบเดียวเอง <laughs> เขาให้สาวดอยมามีหนึ่งต้นมีหนึ่งใบ แล้วก็จะได้แยกแยกหมด อันนี้ก็จะแยกหมดเลย เอาละค่ะ นี่ นกคุ้มก็ออกดอกอีกแล้ว <laughs> โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะ สำหรับคลิปนี้สาวดอย สตอรี่ก็ขอ ฝากไว้แค่นี้นะคะ เดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่ง และกดติดตามให้ช่องสาวดอย สตอรี่ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมไปทำบุญด้วยนิ้วจิ้มเพียงหนึ่งนิ้วนะคะ กดหนึ่ง sub หนึ่งไลค์ หนึ่งเม้นให้กับช่องน้อยๆ หรือว่าช่องใหญ่ๆ ไม่ว่าจะเป็นช่องไหนทุกคนค่ะ กำลังใจคือสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่ เขาก็ต้องการกำลังใจเหมือนเรา เพราะฉะนั้น พี่ช่วยน้อง น้องช่วยพี่ เพื่อนช่วยเพื่อน หรือว่าให้เพื่อให้ บางคนอาจจะไม่ได้ทำช่อง แต่เราก็ ไปไปติดตามข่าวสารนะ ไม่ว่าจะเป็นช่องไหน ช่องเล็ก ช่องใหญ่ จะเป็นช่องข่าว ช่องวิเคราะห์ หรือว่าช่องอะไรก็ช่าง สาวได้เชื่อนะว่า ทุกคนน่ะ ก็ต้องการกำลังใจเหมือนกันหมด แล้วเดี๋ยวสาวดอยเองก็จะกลับไปแว้นดูข่าวสายข่าววิเคราะห์มั่งกกอกมั่งหรือว่าข่าว แล้วก็ไปดูคลิปให้เพื่อนด้วยนะ แล้วก็ฝากช่องหลายๆช่องนะคะ ที่เราเห็นเห็นกันอยู่เนาะสาวดอยก็เอ่ยไม่หมดนะ ถ้าเอ่ยก็อยากจะเอ่ยให้หมด แต่ทีนี้มันไม่หมดมันเยอะไง แต่หลักๆก็คือเหมือนเป็นช่องสปอนเซอร์ของสาวดอยด้วยนะ นะคุณนิสาลอนดอนนะคะ บางแก้วทีวี นี่เป็นช่องผู้ใหญ่ใจดีที่ช่วยสาวดอยหลักๆเกี่ยวกับเวลา แล้วก็ฝากช่องจะมีอีกช่องที่แนะนำให้สาวดอยตลอดก็คือขี้เมี่ยงชาแนลนะคะ ช่องลุงมงคล คุณนี้คุณนางชัยชัยชาแนลเนาะ แล้วก็อีกหลายหลายช่องนะ ที่เป็นช่องสายวิเคราะห์ไม่ว่าจะเป็นช่องสายอะไรดุดุนิดๆเหมือนของพี่ธนัน <laughs> ช่องพี่ธนันเนาะพี่นางฟ้าพี่หนึ่งย่าอุ้มหรืออะไรก็โอ้โหอีกเยอะแยะเลยสาวดอยจำไม่ได้ แล้วก็ช่องคุณเนยออสตอรี่ด้วย เดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้แค่นี้ก่อนนะคะ ให้เพื่อให้ ให้แล้ว ความสุขมันก็อยู่ในใจของเรา เราสุขใจที่ได้ให้ นั่นก็คือบุญมันได้ส่งผลอัตโนมัติทันทีที่เราได้ให้นะทำบุญง่ายๆค่ะ ทำบุญได้สามทางก็คือมโนกรรมวจีกรรมกายกรรมสามทางนี้สร้างบุญได้สามทางนี้สร้างสร้างบาปก็ได้สามทางนี้เพราะฉะนั้นเราก็เลือกเอาว่าเราจะสร้างอะไรนะคะ ก็แค่นี้ขอให้ทุกท่านที่เข้ามาดูคลิปนี้จงมีสุขภาพดีมีความสุขทั้งกายและใจคิดหวังสิ่งใดก็สมปรารถนาทุกประการพบเจอแต่สิ่งดีๆมีแต่มิตรดีๆนะคะขอบคุณค่ะอนุโมทนาสาธุ